เอ่อฮัลโหลกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมา คิว แอนด์ เอ ครับผมโอ้โหแบบถามมาเยอะมากเกี่ยวกับ ROV Beta เนาะเดี๋ยวคลิปหน้า อาจจะพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะวันนี้นะฮะ คลิปหน้าอาจจะเป็นวิธีการสมัครเว้ยบอกสมัครไม่เป็นถ้าไม่เป็นไม่มาขอหรอกเดี๋ยวอยู่ในคลิปนี้เลย เตรียมตัวครับผมดราม่าแน่ๆ เอาคลิปก่อนนะครับคือถ้าเข้าเซิร์ฟเบต้าไม่ได้นี่คือไงผมก็ถามว่าทำไมไม่ได้เว้ยผมก็บอกว่ามันก็บอกมีคนเอ่อ Devil Hunter ยังไม่ออกมันต้องผ่านไปหนึ่งชั่วโมงก่อนกับพี่คือ หนึ่งชั่วโมงผมรอตั้งแต่วันจันทร์หนึ่งชั่วโมงผมสมัครได้ประมาณสี่โมงมั้ง ห้าโมงก็เข้าไม่ได้เหมือนเดิมนะเออ อันนี้ก็ความต่อจากข้างบนนะครับใครรู้โอ้โหมีคนเป็นเหมือนกันมีคนเป็นเหมือนกันคนเป็นเหมือนกันนะฮะ อ่าเป็นเหมือนกันนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยรวบให้หมดนะครับอันนี้ครับเป็นเหมือนกันแก้ไงคะเอ่อคือ ก็คำถามเดิมนะฮะถามคนรู้หน่อยสิครับใครใช้สมบัติอะไรคือก็ตอบไปคือใช้คุณคุณสมบัติของเวียดนามนะครับถ้าแล้วก็และกาลิน่าหรือเฟซคือเล่นใช้ได้ทั้งสองอย่างในการสมัครนะครับอยู่ที่ว่าคุณทำเงื่อนไขครบหรือเปล่า ทำมาหลายวันแล้วคุณลองทุกวันไม่ได้เลยคือเงื่อนไขเล่นที่เซิร์ฟเวียดนามนะครับเวียดนามแทนนะฮะโอเคนะ เดี๋ยวเงื่อนไขเดี๋ยวผมสอนการสมัครภายในคลิปหน้าโอเคปะ เหมือนกันเลยเหมือนกันโอเค รวบรวบขอรวบเลยนะครับขอรวบเลย นะแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวขอรวบคลิปหน้าด้วยเพราะว่ามันอยู่ในดราม่าเดียวกันนะครับอ่านี่ฮะพี่ขอผมหน่อยเข้าไม่ได้ขอใช่ป่ะขอใช่ป่ะเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีปิดรับสมัครงานตอนนี้ยังไม่ปิดนะครับเดี๋ยวผมเข้าให้ดูเลย หรือเปล่าอันนี้จะไม่รู้เหมือนกันนะว่าปิดยังนะครับ ก็เขียนว่ายังไม่ปิดเนาะ เปิดอยู่นะฮะสมัครกันได้นะครับ สมัครกันหน่อยสมัครไม่เป็นอ่ะเข้าไม่ได้ก็บอกไปแล้วนะฮะสอนคลิปหน้าเดี๋ยวขอบอกบอกไว้เบื้องต้นว่าเล่นเซิร์ฟเวียดนามนะครับ อ่าอ่า ขอมั่งต้องเปิดเผยเฟซแล้วล่ะนะครับขอขออนุญาตนะ มี ไอ พี นะครับผม บอกคุณจะเล่นในเรื่องก็คือ อ่าคือคนนี้คือแบบ คือคุณอะ ควรจะเล่นควรจะสมัครด้วยตัวเองเล่นตัวเองนะครับคือ ไม่ได้ไปขอไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ได้ไปขอเขาอะนะครับคือผมเล่นด้วยตัวเองนะครับอาจจะมีเสียงเป็ดหรือเสียงคนข้างๆขออภัยด้วยนะครับ ควรจะอ่ะคือเล่นด้วยตัวเองสมัครด้วยตัวเองแต่ภูมิใจกว่าไปขอชาวบ้านเขานะ ไอ้ที่ผมบอกไปขอเขามาคือผมได้รหัสมาโดยจากเวียดนามคนเวียดนามเขาให้มานะครับ เขาบอกถ้าทำไม่เป็นมามาขอเราก็บอกแล้วไงเล่นด้วยตัวเองแต่ภูมิใจกว่าเว้ยเดี๋ยวสอนสมัครอ่ะเดี๋ยวสอนโอเคว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยทำ เห็นชื่ออ่านะครับ เดี๋ยวทำดราม่ารวบเลย เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันเนี่ยอ่า ผมก็ได้ทำการเข้าไปถามคนในกลุ่มเวียดนามครับผมก็ ไปเข้าไปทำถามกลุ่มกลุ่มเวียดนามคือผมทำเอกสารเองอะไรเองเลย ถามเขาเลยนะทำเองยื่นเองเลยนะครับว่าถามทำไมเป็นแบบนี้เว้ย แล้วผมก็ได้คำตอบว่า เราประมาณหนึ่งถึงสองสัปดาห์ นะครับอันนี้ก็ อ่า โดยส่วนใหญ่เขาจะบอกว่ารอแค่หนึ่งสัปดาห์ครับผมถึงจะสมัครได้ อันนี้ก็อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ อ่าอ่า เนี่ยจบแล้วนะ คือคนที่เล่นไม่ได้เนี่ยคืออย่างแรกเลย หนึ่ง คุณทำเงื่อนไขครบแล้วสมัครแล้วอนุมัติหรือเปล่าถ้าอนุมัติก็รออีกหนึ่งสัปดาห์นะครับอืม นะ อ่าประมาณนี้นะถามคนเวียดนามมาละ นะครับอันนี้คนนี้นะครับคือเขาให้รหัสผมมานะครับเขาบอกมาว่านี่นะเซคอนนะวีคอร์นะแล้วเขาบอกโอเคเนี่ยเขาให้ยืมรหัสเขายืมรหัสแล้วผมเขาก็ให้รหัสผมมาเลยนะ ผมขอไม่เปิดแชทนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำการรู้รหัสเอานะฮะ เดี๋ยวขอมั่งขอมั่งเนี่ยเห็นไหมเขาบอกให้ยืมก่อนไว้เสร็จแล้วเขาก็ให้นะครับผมขอไม่บอกไม่เปิดแชทนะครับเดี๋ยวรู้รหัสเอา คือว่า นะครับ ไหนเนาะอันนี้เป็นกลุ่มเบต้าแท้นะครับผม อ่า นะครับ อ่าก็บอกประมาณนี้นะครับผมก็ เนาะ อ่า ก็ประมาณนี้เลย นะส่วนอันนี้ถ้าผมรู้นะแต่ผมยังไม่ได้ลองนะครับเพราะผมสมัครไปวันจันทร์ที่แล้วเนาะก็วันที่สิบเอ็ดเดี๋ยวจะลองทีนึง นะครับ ก็ไอ้ที่ขอรหัสเนี่ยผมบอกไปแล้วนะคือเขาให้รหัสมานะครับตอนแรกเนี่ยเขาบอกให้ยืมนะครับให้ยืมนะอ่า โอเคป่ะโอเคนะโอเคนะ ก็ขอจบ คิว แอนด์ เอ ไปเพียงนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ